สวัสดีค่ะ วิชาภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้เราจะขึ้นเรื่อง My Family อ่ะ My Family แปลว่าอะไร ครอบครัวของฉัน ครอบครัวของฉันนะคะ นักเรียนคะ ในครอบครัวของพวกเรามีใครบ้างเอ่ยหนึ่งต้องมีใคร มีพ่อ มีแม่ มีเราใช่ไหมคะ มีตัวเราอาจจะมีพี่หรือมีน้อง แล้วก็มีคุณยาย อาจจะมีคุณปู่ คุณย่าใช่ไหมคะ ทีนี้เราไปดูคำศัพท์ก่อนนะคะ นักเรียนอ่านตามแล้วก็สะกดตามคุณครูนะคะ G R A N D F A T H E R grandfather grandfather ปู่หรือตานะคะ ต่อมา G R A N D M O T H E R grandmother ยาย หรือย่านะคะ ต่อมาค่ะ F A T H E R father หมายถึงพ่อ M O T H E R mother หมายถึงแม่ค่ะ ต่อไป B R O T H E R brother หมายถึง พี่ชาย หรือน้องชายนะคะ ต่อมา S I S T E R sister sister พี่สาว หรือว่าน้องสาวนั่นเองค่ะ ทีนี้เรารู้คำศัพท์แล้ว เราไปดูแผนผังดีกว่านะคะ ก่อนที่จะมาเป็นตัวเราได้ เราจะต้องมีใคร มีคุณพ่อ มีคุณแม่ ดังนั้นถ้าคุณครูบอกว่าให้นักเรียนทำแผนผังครอบครัวนะคะ เราก็ต้องบอกว่าอะไร My family หรือว่าแทนชื่ออย่างเช่น ใบไผ่ family ได้ไหมคะ father mother แล้วได้ใครมา ได้มี มีแปลว่าฉันนะคะ ตัวเรา ได้พี่ชาย brother ได้ sister คือน้องสาว เพราะว่าอันนี้คนเล็กเนาะนะคะ นักเรียนได้ไหมคะทำได้เนาะเดี๋ยวคุณครูจะสั่งนะคะ ทีนี้เราจะต้องพอวาดเสร็จแล้วนะคะ เราก็ต้องมาบอกด้วยว่า there are five people. Five แปลว่า5 people แปลว่าคนก็คือครอบครัวนี้มีกี่คน 5 คนค่ะนับ 1 2 3 4 5 นะคะ รวมพ่อแม่ด้วย รวมตัวเองด้วยนะคะ There are five people in my family นะคะ ถ้าคุณครูถามเนาะอยู่ในห้องเรียนครูก็จะถามว่า How many people are there in your family? อีกรอบค่ะ How many people are there in your family? ครอบครัวของคุณมีสมาชิกกี่คนคะ พวกเราก็จะตอบว่า there are ตามด้วย number หรือจำนวนตัวเลขนะคะจำนวนตัวเลข people อย่างเช่น there are three people ครอบครัวของฉันมีสมาชิก 3 คนนั่นเองค่ะลองถามดูสิสมมุติว่าครูถามใครดีถามใบไผ่นะ How many brothers do you have? ครูถามว่าคุณมีพี่ชายหรือน้องชายกี่คน ถ้าเราไม่มีเราก็อะไร No ใช่ไหมคะ No I have นะคะ แต่ว่าถ้าเรามีล่ะ I have one brother ได้ไหมมีพี่ชายหนึ่งคน I have two brother มีพี่ชายสองคนนะคะ How many sisters do you have? I have number sisters ก็คือบอกตามด้วยจำนวนนะคะว่ามีน้องสาวหรือพี่สาวกี่คนนะคะถ้าเราไม่มีล่ะ I have no sister นะคะ I no have นะ หรือว่า I don't have ก็ได้นะคะ ก็คือฉันไม่มีนะคะ I have not sisters นะคะ โอเค มาถึงงานของเรานะคะ ให้นักเรียนวาดแผนผังครอบครัวอย่างเช่นให้เขียนว่า my เนาะเขียนว่า my family นะคะ แล้วก็วาดมาว่ามีกี่คนใช่ไหม ถ้าเรามี2คนเนาะถ้าเราเป็นลูกสาวคนเดียวใช่ไหม แล้วก็วาดพ่อแม่แล้วก็วาดเราคนเดียวใช่ไหมคะ แสดงว่าครอบครัวของเรามีกี่คน 3 คน ถ้า 3 คนก็ต้องใส่เลขอะไร ใส่เลข 3 หรือเขียนคำว่า three นั่นเองนะคะ นักเรียนทำได้อยู่แล้วนะคะทบทวนคำศัพท์ค่ะ Father, mother, brother, me, sister โอเคค่ะ See you, goodbye นะคะ